นะ
มาดูเรื่องนี้กันดีกว่า
หุบปากเดี๋ยวนี้
หุบปากเดี๋ยวนี้ อีกคนนึงก็บอกว่าฉันจะหุบได้ยังไงก็เธอทำเธอทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำอ่ะ
ฉันอ้าอยู่เหรอ ฉันอ้าอยู่
นี่คือศึกเดือด ระหว่างกิตติศักดิ์
รัตนวราหะ
เอ้ยก็จะ กับนันทนานันทวโรภาส
สนุกจุง
เมื่อเช้าเข้าไปในเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจมีบทสัมภาษณ์นันทนา
ค่ะ ค่ะ
สวสายส้ม
ไม่เขาบอกเขาเป็นสวสายหัวใจประชาธิปไตย
อ่าก็กรุงเทพธุรกิจพาดหัวเงี้ยฉันไม่ได้ว่าแกพูดไง
เออใช่ ใช่เขาเขียนสายสีส้มเลย
กรุงเทพธุรกิจเขียนเลยว่าสวสายสีส้มภารกิจคือมาแก้รัฐธรรมนูญและรื้อสภาสูง
เป็นหน้าที่สวเหรอ
เอาความตั้งใจฉันนะ
ฉันถาม
เป็นความตั้งใจอะ
ฉันถาม
หุบปากเดี๋ยวนี้
ฉันถาม
หุบปากเดี๋ยวนี้
เธอจำได้ไหมตอนท
<laughs> ทำไมวันนี้เธอไม่
ี่
smoky eye
ไม่ได้ฉันสู้เขาไม่ได้คิ้วฉันก็ไม่โกกพอเวลาก็จะหมดพี่ปูจำได้ไหม
<laughs> จำไม่ได้
คะ จำช่วยน้องก่อนมีอยู่สมัยหนึ่งสวเนี่ยมันอยากจะแก้คุณสมบัติตัวเองมาก
อืม เออ
มันแก้เองไม่ได้ไงพี่แก้เองเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน
อุบาท
ไม่ได้ด่าหนูเนาะ
เออ
ก็เลยติดต่อสสติดต่อสภาล่าบอกเฮ้ยเสนอมาหน่อยดิเสนอมาแก้ไขสวหน่อยอ่ะ
อ่า
ได้งั้นแลกกันนะไอเราก็ไม่อยากเลยสสนี่มันเข้ามายากแก้ให้เราหน่อยเสนอแก้ให้เราหน่อยสรุปมันเสนอไขว้กันจ้า
จ้า
สสเสนอแก้คุณสมบัติสวสวเสนอแก้คุณสมบัติสส
อืม
เอาไหมล่ะ
เออทีนี้พอกิตติศักดิ์มาสั่งให้นันทนาและอังคณาสองนาเนี่ยหุบปาก
หุบปากเดี๋ยวนี้
แต่ดันเกินเลยไง
ใช่ใช่
บอกว่าเดี๋ยวจะมีสนชนะจ๊ะ
สนช ใช่บอกว่าอย่างนี้
อีตานี่ก็เสพติดรัฐประหาร
คือจะพูดเอามันพูดเอาตลกพูดเอาสนุกแต่มันไม่ได้ไงคะมันไม่ได้
มันไม่ได้บ้านเมืองมันต้องมีหลักการเว้ยมึงจะมันอยู่คนเดียวไม่ได้คนอื่นเขาไม่ได้มันกับมึงด้วยเออ
อ่า อ่า นันทนาตอบว่าอ่ะเดี๋ยวอ่านนิดนึงก่อนกันละกัน
เอากิตติศักดิ์ก่อนเดี๋ยวนันทนาพร้อมแล้วค่ะ
ฉันกลัวใจนันทนามากเลย ขอขอบคุณประธานที่กล้าหาญในการเปิดประชุมดังนั้นเป็นหน้าที่และอำนาจของพวกเราสวชุดเราได้รับการโปรดเกล้านะโดยเฉพาะสวกิติศักดิ์ความรู้น้อยเป็นเด็กบ้านนอกเป็นผู้เฒ่าต้นอยากจะบอกว่าว่าที่สวชุดใหม่ยังไม่ได้รับการโปรดเกล้ารอต้องรอคณะกรรมการกกตรับรองและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้น ดังนั้นว่าที่สวใหม่ที่มาตำหนิติเตียนกรุณาหุบปากเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นหน้าที่ใครผมไม่ก้าวไกล คุณพรเพชรบอกเฮ้ยไม่ใช่ประเด็นจะมาพูดกัน
ใช่คุณพรเพชร
แต่กิติศักดิ์ยังคงยืนยันผมไม่พูดไม่ได้มันไม่ยุติธรรมและผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครคนที่ออกมาตำหนิกรุณาหุบปากนั่งลงพับเพียบให้เรียบร้อยซะด้วย <laughs> ตกใจ
อันนี้ไม่ได้บอกพรเพชรนะฮะ
พอกกต.ประกาศรับรองเราก็กลับบ้านเท่านั้นเอง
เออ
ข้าวของในห้องเก็บเรียบร้อยแล้วทุกคนมีศักดิ์ศรีผมไม่ได้ว่าว่าที่สวสองร้อยคนนะผมก็ให้เกียรติท่านแต่วันนี้เราปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องฉะนั้นการที่จะถูกใครก็ตามที่ตำหนิติเตียนพวกเราผมคิดว่าไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งโดยเฉพาะพวกเราไม่ได้ยึดติดไม่อยากที่จะอยู่โดยที่ไม่มีหน้าที่ปฏิบัติ หากเอากันตรงๆกกต.ก็กล้าหน่อยอย่าปากกล้าขาสั่นตนกลัวอย่างเดียวว่ากกต.ไม่รับรองแล้วเราต้องปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ต่อไปนี่เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติหากเรายังรับเบี้ยเลี้ยงรับเงินเดือนอยู่แล้วไม่ปฏิบัติหน้าที่อันนี้เอาเปรียบงบประมาณแผ่นดิน
ถูกอันนี้ฉันเห็นด้วยกับกิตติศักดิ์
อ่า
อืม
ในเมื่อเราปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่อภิปรายทุกนาทีสภาต้องจ่ายเงินให้สวกิติศักดิ์ผมคิดว่าการปฏิบัติหน้าที่สวใหม่อันนั้นยินดีแล้วก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาจะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ตรงไปตรงมาผมบอกไว้อย่างเดียวว่าอาจจะมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติใหม่
อืม อืม
อันนี้ไม่เห็นด้วย
อืม
ประโยคหลังนี้ไม่เห็นด้วย
ไม่จำเป็นต้องพูดแม้สิ่งที่พูดจะเป็นเหตุเป็นผล
ถูก หรือจะพูดเล่นจะติดตลกก็ไม่ควรค่ะ
ไม่ตลกนะแกดูจริงจัง
อืม อืม
คือในที่สุดมันจะไปจบที่จุดนั้นน่ะ
ค่ะ
นะมีเสียงเหรอเอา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 
อ้าว โอ้โห ฟังเสียงค่ะ
ว่าที่สวใหม่ ไม่ได้รับการโปรดเกล้า กกต.รับรองและประกาศในราชกิจจาเท่านั้น ดังนั้นสวว่าที่สวใหม่บางท่านที่มาตำหนิติเตียนสว กรุณาหุบปากเดี๋ยวนี้ ชกข้างเดียวนี่ไม่ยุติธรรมนะประธานนะฮะไม่ยุติธรรมดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ใครพูด กรุณาหุบปากนั่งลมพับเพียบเรียบร้อยเสีย กกต.กล้ากล้าหน่อย อย่าปากกล้าขาสั่นรับรองเลยครับ ว่าที่สวใหม่นั้นเรายินดี ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ตรงไปตรงมาท่านจะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าหากว่า เข้ามาแล้ว ปฏิบัติหน้าที่ ไม่ตรงไปตรงมา ผมบอกไว้เพียงอย่างเดียวว่า อาจจะมีสนชใหม่ครับขอบคุณครับ
คิดมาจากบ้านแล้วเปล่า
คิดพี่คิดคิด
อืม แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดนะถูกนะหมายถึงว่าถ้าทำงานอย่างไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันควรพูดไหม
อืม อืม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 ค่ะ อืม
ในกาลเทศะนี้ ในสิ่งที่ท่านเป็นและถูกกล่าวหามาโดยตลอดว่า ทหารส่งมา
ค่ะ
คือบางเรื่องให้อยู่ในใจ
อืม
ให้ถึงเวลาแล้วค่อยพูด
ค่ะ
ก็ได้แต่ว่าท่าทีก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีพูดเสร็จก็ยิ้มตัวเองเล็กน้อยด้วย
คุณพลอยเป็นแอบขำอะฉันเห็นนะ
เออนะการปฏิบัตินะนันทนาเนี่ยเขามีหลายประเด็น
ค่ะ
เขาไม่ไม่ได้ห่วงประเด็นเรื่องให้เขาหุบปาก เพราะปากเขาหุบยากอยู่แล้วนะฮะนันทนาก็บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่คือการตั้งกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบการได้มาซึ่งสวเนี่ยเธอบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกนะคะแต่ว่าโดยมารยาทควรทำไหม
อ่า อืม
เพราะตอนนี้สวชุดใหม่กำลังรอการรับรองเพื่อเข้าไปทำหน้าที่จึงเป็นสิ่งที่น่าจะไม่เหมาะไม่งามที่สวเก่าจะทำหน้าที่ซึ่งมีผลผูกพันระยะยาวคิดว่าไม่ควรค่ะ แล้วก็มีอีก สองสาม ประเด็นซึ่งจะไปพูดต่อในรายการอาจารย์ปูชูรส
อ้าว
เนื่องจากว่าดิฉันก็ปากกว้างไม่แพ้อาจารย์นันทนา
กักนี่น่ะ
ดิฉันจะไม่ถอยค่ะดิฉันจะไม่หุบปากค่ะดิฉันจะคุยต่อตอนบ่ายสองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ่ายสองเจอกันนันทนา